นิทานไทย
วิคตอเรียกับอัลเบิร์ต หลังจากฤดูหนาวอันหนาวเหน็บผ่านพ้นไป ชาวอังกฤษก็ต่างมีความสุขกับฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง ครอบครัวราชวงศ์เตรียมพร้อมเฉลิมฉลองวันเกิดของเจ้าหญิงวิคตอเรีย ครบรอบ 17 ชันษา การเชื้อเชิญแขกจากนานาประเทศเกิดขึ้น1 เดือนก่อนหน้า การตอบรับท่วมท้นกว่าที่คาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากครอบครัวราชวงศ์เยอรมนี
เราใกล้ถึงประตูวังแล้ว ทีนี้จะมาไว้นะอัลเบิร์ต ฉันมาที่นี่เพื่อจะได้เต้นรำกับเจ้าหญิง ในฐานะเจ้าชายและพี่ชายของนาย ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย เรามาซ้อมกันหน่อยดีกว่า ฉันควรพูดอะไรตลกๆหน่อยไหม
เอิร์นส์เราซ้อมกันหลายร้อยรอบแล้วนะ ตอนที่ฉันหัวเราะไง
แล้วจะให้ฉันท่องบทกวีเมื่อไหร่ดีล่ะ
ก็ตอนที่ฉันยิ้ม
แล้วเมื่อไหร่ฉันถึงจะขอเธอเต้นรำได้
ฉันจะพยักหน้าอนุญาตนี่ นายเคยลองคิดถึงโอกาสที่ว่าเจ้าหญิงอาจไม่ชอบนายไหม
พูดเป็นเล่น ฉันเป็นทั้งเชื้อพระวงศ์แถมรวยอีกต่างหาก มีอะไรที่เจ้าหญิงจะไม่ชอบอีกล่ะ นั่นพระองค์แน่เลย ไปกันเถอะ เจ้าหญิง เราคือเจ้าชายเอิร์น เรามาที่นี่เพื่อเข้าเฝ้าและถวายคำอวยพรจากเยอรมนี
ยินดีต้อนรับเจ้าชายเอิร์นสู่พระราชวังเคนซิงตันและงานเฉลิมฉลองของเรา การเดินทางคงจะน่าสนุกอยู่ไม่น้อยสิคะ
ดีเลยทีเดียวเจ้าหญิง เว้นแต่เรื่องที่เราเจอหมี หมายความว่า เว้นซะแต่ว่าอยากจะตกแต่งพื้นห้องเราด้วยหนังสัตว์นะ
<laughs>
แล้วนี่คือใครกันล่ะคะ
เจ้าชายอัลเบิร์ตครับ เรื่องเล่าในความงามของท่านดังไกลถึงชายฝั่งของเรายังไม่งามเท่าตัวจริงนะตรงนี้เลย
ขออภัยเจ้าหญิง น้องชายข้าค่อนข้างเป็นพวกขี้โม้ไปหน่อย
ไม่เห็นจะต้องขอโทษเลย ยินดีต้อนรับท่านทั้งสองสู่งานเลี้ยงของเรา อัลเบิร์ต เจ๋งเลย หล่อซะด้วย ทำไมหัวใจข้าถึงหยุดเต้นตอนเจอท่านวันนี้นะ นานขนาดไหนกัน เราถึงจะได้ยินเสียงของท่านอีกที่รัก ขออภัยเพคะเจ้าหญิง หม่อมฉันคิดว่าพระองค์คงต้องการสิ่งนี้
วิคตอเรียที่รัก ยกโทษให้เราด้วยที่ไม่ได้กล่าวลาท่านเย็นนี้เลย แต่เราต้องกลับเยอรมนีด่วน เพราะมีธุระสำคัญที่เลี่ยงไม่ได้ จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งถ้าเราได้เขียนหาท่านทุกสัปดาห์ จนกว่าเราจะเรียนรู้เรื่องท่านมากกว่านี้ ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้เราเจอท่าน หวังว่าท่านจะมีความสุขในวันเกิดนี้ อัลเบิร์ต ปอลอ เอิร์นส์ฝากสวัสดีท่านด้วย
<laughs> บอกเขาไปสิว่าเรายินดีมากๆเลย เพคะเจ้าหญิง
เขาทำตามที่ว่าไว้ อัลเบิร์ตเขียนจดหมายหาเจ้าหญิงทุกสัปดาห์ จดหมายของเขาทั้งตลกและหลักแหลม มันเต็มไปด้วยคำที่ปลอบประโลมให้กำลังใจเจ้าหญิงองค์น้อยมากจนเจ้าหญิงถึงกับเอ่ยถึงเยอรมนีกับที่ปรึกษาของพระองค์ ว่าคงเป็นที่ที่เต็มไปด้วยการมองโลกในแง่ดีและพลังบวกผ่านไปหลายเดือนรักทางไกลของวิคตอเรียและอัลเบิร์ตก็ผลิบาน ทั้งคู่พึ่งพาการสนับสนุนและมิตรไมตรีของกันและกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง
ขออภัยเป็นล้นพ้นฝ่าบาท มีจดหมายมาจากลอนดอน
โอ้ไม่ เนื่องด้วยการสวรรคตของพระปิตุลาพระราชาวิลเลียมที่ 4 วิคตอเรียจึงได้รับการผลักดันให้เป็นจุดสนใจระดับชาติและกลายเป็นราชินีที่มีพระชนมายุน้อยที่สุดของอังกฤษในวัย 18 ชันษา วิคตอเรียขึ้นครองบัลลังก์อย่างเป็นทางการ1 ปีถัดจากนั้นณโบสถ์เวสต์มินสเตอร์ท่ามกลางฝูงชนซึ่งเทิดทูนพระองค์อย่างล้นหลาม ทรงพระเจริ
งามมากเพคะ
ญ เมื่อวิคตอเรียวัยละอ่อนต้องทำหน้าที่ในฐานะราชินีพระองค์จึงต้องขอคำปรึกษาและเกื้อหนุนจากอัลเบิร์ตมากขึ้นและเขาเองก็ยิ่งกว่าปิติยินดี
มีข่าวบ้างไหมลอร์ดเมลเบิร์น
กระหม่อมเกรงว่าไม่ขอรับองค์ราชินี
เราไม่เข้าใจเลย มันไม่ใช่อัลเบิร์ตที่จะไม่ตอบจดหมายเรา รู้แล้วล่ะส่งสารไปหาพระบิดาของเขาแทนดีกว่า
องค์ราชินีกระหม่อมไม่คิดว่า
เราไม่ได้ขอให้ท่านคิดสักหน่อยลอร์ดเมลเบิร์น เราบอกให้ท่านลงมือทำเราอยากได้ยินข่าวจากอัลเบิร์ตบ้าง
ตามพระประสงค์ขอรับฝ่าบาท
อัลเบิร์ต เราอยากเจอท่านมากเจ้าชายอัลเบิร์ต
และนั่นก็คือถ้อยแถลงของเรา
เยอรมนีเป็นยังไงบ้าง
มีหลายเรื่องในหลายรัฐที่เราอยากขอคำปรึกษาจากท่าน
ได้เลยแน่นอนสิ อัลเบิร์ตเราคิดถึงท่านนะ
เราเองก็เช่นกัน วิคตอเรีย
<laughs> ท่านหมายถึงราชินีวิคตอเรียน่ะเหรอ
แน่นอนที่สุดเลย
<laughs>
<laughs>
ชายามบ่ายถูกจัดเตรียมเรียบร้อยขอรับฝ่าบาท
ขออีกชุดหนึ่งสำหรับแขกของเรานะ
กระหม่อมเตรียมไว้พร้อมแล้วฝ่าบาท
เราขอโทษด้วยที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ตอนเสด็จลุงท่านจากไป
มันน่าตกใจมากเลยล่ะไม่ใช่เพราะท่านจากไปแต่เป็นความรับผิดชอบที่เราเองต้องรับมือตามมานะสิ
ท่านทำได้ดีแล้วจากที่เราได้ยินมา
อย่างนั้นเหรอ
จริงสิ
ท่านได้ยินอะไรมาบ้างล่ะเราชักจะสงสัยแล้วล่ะ
ท่านได้รับการเทิดทูนจากประสงค์นิกรอังกฤษล้นหลาม
แค่พวกเขาเหรอ
อย่างน้อยก็มีชาวเยอรมันคนหนึ่งด้วยนะ
เราขอถามอะไรท่านหน่อยได้ไหมอัลเบิร์ต
ได้เลย
ท่านจะว่ายังไงบ้างถ้าเราขอให้ท่านแต่งงานกับเรา
แต่งงานเหรอ
ใช่สิ
<laughs> คือเราทั้งคู่ก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับคนธรรมดาที่จะขอองค์ราชินีแต่งงาน
เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นอัลเบิร์ต
โอ้งั้นท่านถามว่าเราจะรับคำขอไหมอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราถามท่านว่าท่านจะรับคำขอเราไหม
ขอคิดก่อนได้ไหม
ได้สิ ท่านไปนอนคิดได้เลย
<laughs> แหมเล่นมาซะอย่างนี้แล้ว
ท่านตอบตกลงเหรอ
เปล่านี่เป็นการตอบว่ารับอย่างดังกระหึ่มต่างหากล่ะ วันที่พระราชินีวิกตอเรียและเจ้าชายอัลเบิร์ตอภิเษกสมรสทั่วทั้งประเทศถึงกับหยุดนิ่งและร่วมเฉลิมฉลองพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์
เย้ งดงามจริงๆเลย
ประสงค์นิกรต่างเข้าแถวตามถนนสู่พระราชวังบักกิงแฮมโดยการส่งเสียงแซ่ซ้องถวายสักการะแก่คู่แต่งงานใหม่เมื่อพระองค์ทั้งสองผ่านไปทั้งคู่ต่างปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างลงตัวทั้งส่วนตัวและหน้าที่แก่บ้านเมือง เราต้องหยุดเจอกันอย่างนี้สักทีนะ
วันนี้เราเกรงว่าจะติดภารกิจหลวงน่ะที่รัก
งานท้องพระโรงไม่เหมาะสมกว่าเหรอกับการเจรจาภารกิจเนี่ย
ไม่ใช่ภารกิจแบบนั้นสักหน่อยอัลเบิร์ต
เราไม่เข้าใจเลย ท่าน
<laughs> เรากำลังจะมีลูกใช่
นี่มันยอดไปเลย <laughs>
<laughs>
การเป็นพ่อแม่คนเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับคู่รักที่มีความสุขและไม่นานเด็กๆก็มากขึ้นจนเติมเต็มพระราชวังบักกิงแฮม
เด็กๆหยุดก่อนนะจ๊ะโอ้ไม่นะ
ขนาดครอบครัวใหญ่ขึ้นรวมถึงเด็กๆทั้ง9คน แต่เมื่อครอบครัวขยายมันก็ยิ่งทำให้พระราชินีวิกตอเรียสูญเสียความสามารถในการจัดการแม้แต่ภารกิจที่ธรรมดาที่สุด
ฟ้าหรือเขียวดีที่รัก
เราว่าฟ้าเข้าได้ดีกับตาของท่านนะมันสวยที่สุดเลย
เราจะทำยังไงดีถ้าไม่มีท่านนะอัลเบิร์ต
ท่านเป็นคนแกร่งสวยกล้าหาญบางอย่างบอกเราว่าท่านจะต้องไม่เป็นไร
เราไม่คิดอย่างนั้นนะสิที่จริงแล้วเรากลัวว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างเศร้าโศกและสิ้นหวังต่อไปเรื่อยๆ
ใช่งั้นเราไม่ต้องคุยเรื่องแบบนั้นกันวันนี้ดีกว่านะ ตอนนี้เอกสารพวกนี้ต้องถูกลงนามและส่งต่อให้นายกภายในวันอังคารและมันต้องการพระนามของท่านตรงนี้และก่อนจะถูกส่งต่อไป นี่ท่านฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เราว่าท่านจะต้องคุยกับอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดสักหน่อยแล้ว ลูกเล่นแรงตลอดเวลาเลย
เรารักท่านนะวิคตอเรียท่านก็รู้ แต่ท่านเป็นราชินีอังกฤษและองค์การของท่านสำคัญกับประเทศในเวลานี้
ท่านพูดอะไรน่ะอัลเบิร์ต เรารู้ว่าท่านไม่ค่อยชอบใจนักเวลาที่เราละทิ้งหน้าที่ในฐานะผู้ปกครองประเทศ
วิคตอเรียเราเองก็ทำในส่วนของเราแต่มันคือท่านคนที่ประเทศต้องการให้ปกครอง
พอแล้วล่ะ เรายังคงจะเป็นแบบที่เราเป็นต่อไปซื่อสัตย์ต่ออังกฤษและปวงชน อย่าเข้าใจผิดในฐานะที่เป็นผู้ช่วยในการปกครองจะมาปกครองซะเองล่ะ
เราก็กลัวว่ามันจะมากเกินไปสำหรับท่าน
อะไรเหรอที่มากเกินไปพูดให้มันง่ายๆสิ
อย่าภูมิใจให้มากจนคิดซะว่าแม้แต่พระราชินีก็สับสนไม่เป็นนะการพึ่งพาพระสวามีของพระราชินีวิคตอเรียในการปกครองประเทศมักก่อให้เกิดผลตามมาจนเกิดข้อถกเถียงแต่ความรักพระองค์ที่มีให้แก่กันนั้น ย่อมเอาชนะความแตกต่างของทั้งคู่อยู่เสมอ นั่นพิสูจน์ว่าครอบครัวและประเทศชาติภารกิจและความรักต้องควบคู่กันอยู่เสมอ
เรากำลังคิดว่าเราควรฉลองคริสต์มาสกันที่วินเซอร์นะเด็กๆชอบที่นั่น ท่านคิดว่ายังไงบ้าง
ใช่เราก็ว่าที่นั่นดีนะ
เยี่ยมเลยท่านดูไม่ค่อยดีเลยที่รัก ท่านป่วยหรือเปล่านะ
นิดหน่อยเราว่าควรจะเข้านอนไวคืนนี้
งั้นเดี๋ยวเราจะส่งชาขึ้นไปให้
เมื่อคริสต์มาสใกล้มาถึงในปี 1861 สุขภาพอัลเบิร์ตที่กำลังแย่ลงเรื่อยๆทรุดหนักกว่าเดิม <coughs> แพทย์วินิจฉัยว่าเจ้าชายประชวรด้วยโรคไข้ไทฟอยด์
คุณหมอบอกว่าท่านจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้มันต้องไม่เป็นไร
วิคตอเรีย ท่านนี่ โกหกไม่เก่งเอาซะเลย
ได้โปรดอย่าจากเราไปอัลเบิร์ตเราอยู่โดยไม่มีท่านไม่ได้
เรา จะอยู่ กับท่านเสมอนะ ที่รัก
ไม่นะอัลเบิร์ต อัลเบิร์ตอัลเบิร์ตอัลเบิร์ต
อัลเบิร์ตจากไปรายล้อมด้วยครอบครัวที่พระองค์รักยิ่งพระองค์มีพระชนมายุ 42 ชันษา ในการสดุดีแก่การสิ้นพระชนประชาชนต่างสวมใส่ชุดดำร้านรวงปิดทำการ ม่านถูกดึงลงมาธงถูกลดครึ่งเสา คริสต์มาสปี 1861 นั้นเป็นหนึ่งในคริสต์มาสที่โศกเศร้าที่สุดเท่าที่อังกฤษเคยมีมา ตั้งแต่วันนั้น พระราชินีวิกตอเรียสวมใส่อาภรณ์สีดำเพียงเท่านั้น เตือนเป็นสัญลักษณ์ไว้ทุกข์แก่ผู้เป็นที่รักของพระองค์ตลอดไปเมื่อภาวะสะเทือนใจการสิ้นพระชนของอัลเบิร์ตผ่านไปคำถามก็เกิดขึ้นในใจทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในรัฐบาลว่าองค์ราชินีจะรับมือกับมันได้อย่างไร
องค์ราชินียังไม่มาถึงอีกเหรอเนี่ย ยังขอรับท่านนายกรัสเซลพระราชินีไม่ได้เข้าร่วมตั้งแต่ เข้าใจแล้วล่ะ
ขออภัยด้วยค่ะท่านนายกดิฉันเกรงว่าพระราชินีรู้สึกประชวรวันนี้ท่านกลับมาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ เราบอกแล้วไงว่าเราไม่อยากให้ใครรบกวนกราบประทานอภัยเพคะพระราชินีแต่ว่าไม่มีแต่ทั้งนั้นเราเป็นพระราชินีเธอต้องทำตามคำสั่งเรา
ขอรับฟาบาทคือองค์ราชินีแถมตอนนี้ก็มีภารกิจอันใหญ่หลวงที่ต้องการความสนใจจากฟาบาทด้วย
เราทำไม่ได้จอห์น
ฟาบาททำได้และฟาบาทต้องทำองค์เหนือหัว
บอกเราหน่อยสิว่ายังไงเราจะทำยังไงเราพึ่งพาเขาทุกเรื่องกับทุกๆอย่างเลยพอไม่มีเขาเราก็ทำอะไรไม่ได้จะขยับนิ้วจะจัดภาพหรือรูปถ่ายจะใส่ชุดหรือว่าหมวกเราก็ยังต้องถามเขาเลยอะเราจะมีชีวิตจะเดินหน้าจะช่วยเหลือตัวเองในยามยากได้ยังไงแทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องบ้านเมืองเลย
กระหม่อมรู้ว่ามันยากนะตอนนี้แต่ประเทศชาติยังต้องการท่าน
พระราชินีใจสลายกับการสิ้นพระชนม์ของอัลเบิร์ต พระองค์เลิกว่าการเลิกเสด็จไปงานต่างๆพระราชินีหันไปทำกิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแต่งงานแทนที่ เมื่อเวลาผ่านไปการหายไปของพระราชินีจากพระราชกรณียกิจก็เริ่มทำให้ชาวอังกฤษประหวั่น การไม่ตระหนักถึงคำวิจารณ์ของสาธารณะที่ปรึกษาของพระองค์และสมาชิกในครอบครัววิคตอเรียยังคงโศกเศร้าเสียใจ ด้วยพระชนมายุมากขึ้นและความซึมเศร้า วิกตอเรียสั่งให้มีการนำชุดของอัลเบิร์ตและปลาสเตอร์ที่ข้อมือพระองค์มาวางไว้ข้างเตียง
อัลเบิร์ต
วิคตอเรีย
เราคิดถึงท่านจังเลย
เรารู้ มานี่สิ เรามีตั้งหลายเรื่องที่ยังต้องคุยกัน การจากไปของพระราชินีวิกตอเรียเป็นจุดเริ่มต้นในการล่มสลายของยุควิกตอเรียน และนั่นเป็นหนทางแก่พระโอรสองค์โตเบอร์ตีสู่การขึ้นครองราชย์ในฐานะพระราชาเอ็ดเวิร์ดที่ 7 พระราชินีวิกตอเรียถูกฝังอยู่ข้างอัลเบิร์ตผู้เป็นที่รัก ผู้ที่ร่วมแบ่งปันเรื่องราวความรักครั้งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่เท่าที่ราชวงศ์อังกฤษเคยมีมา